บ่ายวันหนึ่งในเชียงราย ต้นนั่งอยู่ในร้านกาแฟวินเทจ มีกลิ่นกาแฟคลุ้ง เสียงจิบกาแฟเบาๆ เคล้ากับเสียงฝนพรำนอกร้าน เขานั่งมองออกไปยังถนนแล้วได้ยินชายชรากลุ่มหนึ่งคุยกันถึงบ้านเลขที่ 13/1
ชายชราคนที่หนึ่งเล่า เมื่อคืนได้ยินเสียงกระซิบจากบ้านนั้นอีกแล้ว ไม่มีใครกล้าเข้าไปเลย ชายชราคนที่สองเล่า คนที่เข้าไป ไม่มีใครเหมือนเดิมอีกเลย เหมือนเขาถูกอะไรบางอย่างเอาวิญญาณไป บ้านเลขที่ 13/1 งั้นเหรอต้น พึมพำ
ต้นเดินมาถึงบ้านไม้เก่าหลังหนึ่งซึ่งตั้งอยู่บนเนิน ใต้แสงจันทร์จางๆ บ้านเงียบสนิท ไม่มีแม้แต่เสียงแมลง เสาไม้เก่าผุพัง และประตูไม้แง้มออกเล็กน้อยเหมือนรอการมาเยือน
นี่แหละ 13/1 ต้นกระซิบเบาๆ
ต้นค่อยๆ เดินเข้าไปในบ้าน พื้นไม้ส่งเสียงลั่นทุกย่างก้าว รูปถ่ายเก่าแขวนบนผนัง หนึ่งในนั้นคือภาพชายใส่ชุดขาวกับหญิงสาวที่ใบหน้าเบลอ ต้นจ้องมองนาน ก่อนรู้สึกมึนหัว
ต้นพูดว่า เหมือนบ้านมันหมุน
เสียงกระซิบเบาๆ รอบตัว เจ้ามาแล้วในที่สุด ต้นเป็นลมล้มลง ต้นฟื้นขึ้นมาพบว่าตัวเองอยู่ในห้องใต้ดินที่มีเพียงเทียนเล่มเดียวส่องแสง เขามองไปรอบตัว เห็นสมุดเล่มหนึ่งบนพื้น เปิดออกมีชื่อต้น รัตนสกุล เขียนด้วยหมึกสีแดง
ต้นตกใจ อะไรเนี่ย ทำไมมีชื่อเราอยู่ในนี้
เขาเปิดสมุดต่อไป หน้าแรกเป็นภาพถ่ายเก่า แต่คนในภาพคือเขาเอง และหญิงสาวไร้หน้ากำลังยิ้มให้ ใบหน้าของเขาค่อยๆ ซีดลง เหมือนสูญเสียบางอย่างออกจากตัว
ต้นร้องเสียงสั่น ไม่ นี่ไม่ใช่ฉัน
เสียงกระซิบอย่างแผ่วเบา ตอนนี้เจ้าอยู่ในเรื่องราวนี้แล้ว และไม่มีทางออกไป แสงแดดรำไรลอดผ่านหน้าต่างไม้ ต้นตื่นขึ้นบนพื้นไม้ในห้องเดิม ทั้งที่จำได้ว่าเขาควรจะอยู่ใต้ดิน ความเงียบชวนอึดอัด เขาลุกขึ้นพบว่าบ้านดูใหม่ขึ้นอย่างประหลาด เหมือนย้อนเวลากลับไปยังวันที่บ้านยังมีชีวิต
เมื่อวานเราอยู่ใต้ดินหรือฝัน
เจ้ายังไม่พร้อมจะจำได้ทั้งหมด ต้นเดินไปที่ห้องครัวที่ควรจะรกร้าง แต่ตอนนี้มีอุปกรณ์ทำอาหารเรียงเป็นระเบียบ กลิ่นดอกไม้ลอยมา เขาพบถ้วยชาที่เพิ่งถูกใช้และสมุดโน้ตจดเมนูเก่าๆ ที่เขียนด้วยลายมือที่คุ้นเคย
ลายมือนี่มันเหมือนของเราเลย
เจ้าเคยอยู่ที่นี่นานมากแล้ว เขาเปิดบานประตูไม้ด้านหนึ่ง พบห้องสมุดลับที่เต็มไปด้วยหนังสือเวทมนต์ ปรัชญา และบันทึกพิธีกรรมโบราณ หนึ่งในหนังสือเปิดไว้หน้าเดียว บันทึกพิธีกรรมผูกจิตกับบ้าน
การผูกจิตจะรักษาวิญญาณไว้กับสถานที่ หากล้มเหลว ผู้ผูกจิตจะสูญหาย
เจ้าเคยทำสิ่งนี้เพื่อข้า ขณะต้นกำลังจะออกจากห้องสมุด ไฟทุกดวงดับลง และกระจกเก่าบานหนึ่งสะท้อนภาพเขา ที่ยืนอยู่ข้างหญิงสาวในชุดโบราณ ใบหน้าของเธอซีดขาวแต่สวยงาม เธอกระซิบใกล้หูเขาเจ้าสัญญาว่าจะกลับมา
คุณคือใครกันแน่
ทันใดนั้นทุกอย่างรอบตัวต้นเปลี่ยนห้องสมุดกลายเป็นห้องรับแขกสมัยก่อน มีแขกแต่งชุดยุคโบราณเดินผ่านตัวเขา เหมือนไม่เห็นเขาเลย ต้นยืนอยู่กลางงานเลี้ยง ในอดีตของบ้านหลังนี้ แขกคนหนึ่งผ่านต้นไป ขอแสดงความยินดีกับท่านต้นและคุณหญิงพิมพ์
ต้น พึมพำ นี่มันแต่งงาน พิมพ์หรอ
ขณะที่ต้นกำลังจมอยู่ในภาพอดีต เสียงโทรศัพท์มือถือของเขาดังขึ้น เสียงเรียกกลับมาสู่โลกปัจจุบัน ภาพทั้งหมดสลายไป เขากลับมายืนอยู่ในบ้านที่ผุพังอีกครั้ง พร้อมกับข้อความในมือถือว่า อย่าเชื่อสิ่งที่เห็นมันกำลังหลอกเจ้า
ใครส่งมา แล้วใครกันแน่ที่หลอกเรา